วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2535 โดยรัฐบาลได้กำหนดยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในเขตเมืองและชนบท โดยเฉพาะในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน โดยเร่งรัดให้มีพยาบาลไปปฏิบัติงานประจำสถานีอนามัยทุกแห่ง ส่งผลให้มีความจำเป็นในการผลิตพยาบาลให้มากขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายและความต้องการของสังคม นั่นจึงเป็นเหตุผลหลักที่ผลักดันให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้ได้ถือกำเนิดขึ้น ในวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2535 วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้เริ่มเปิดการสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรพยาบาล ในปีพุทธศักราช 2536 และเปิดหลักสูตรพยาบาลศาสตร์ระดับต้นในปีพุทธศักราช 2537 จนกระทั่งได้เข้าเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ในปีพุทธศักราช 2541 จึงเปลี่ยนชื่อหลักสูตรเป็นหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต และในที่สุดได้มีการหลอมรวมสถาบันการศึกษาภายในจังหวัดนครพนม เข้ามาเป็นมหาวิทยาลัยนครพนม ในปีพุทธศักราช 2548 เพื่อร่วมกันสร้างสรรค์สู่การเป็นสถาบันการศึกษาของชุมชน เพื่อรับใช้ชุมชนอย่างแท้จริง ผู้บริหารของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมสมร เรืองวรบูรณ์ รักษาราชการแทนคณบดีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม รองคณบดีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ผู้ช่วยคณบดีวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม หัวหน้ากลุ่มวิชาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม จำนวนบุคลากรสายวิชาการ 66 คน สายสนับสนุน 69 คน รวม 135 คน จำนวนนักศึกษาในปัจจุบัน หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจำนวน 641 คน หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตจำนวน 20 คน หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล 71 คน ปัจจุบัน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้เปิดสอน 3 หลักสูตร คือ 1. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต 2. หลักสูตรพยาบาลศาสตร์มหาบัณฑิตจำนวน 1 สาขา คือ สาขาการพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน และอีกหนึ่งสาขาที่กำลังจะเปิด คือ สาขาการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ และ 3. หลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล ภายใต้เอกลักษณ์ของสถาบันที่มุ่งพัฒนาบุคลากร และเป็นสถาบันการศึกษาพยาบาลเพื่อรับใช้สังคม การดำเนินงานของสถาบันมุ่งเน้นตามวิสัยทัศน์ที่จะเป็นสถาบันอุดมศึกษาด้านการพยาบาลที่เด่นสง่าในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง Smart Nurse the Pride of GMS เสริมสร้างความรู้ทางสุขภาพสู่อนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นำมาสู่อัตลักษณ์ของบัณฑิตคือ Competency มีความสามารถตามสาขาวิชาชีพ Communication มีความสามารถในการสื่อสารภาษาในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง และ Cultural Understanding เป็นบัณฑิตที่มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น สังคมในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงนำมาประยุกต์ใช้ในการดูแลสุขภาพประชาชน ที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรมได้อย่างครอบคลุม ด้วยพันธกิจหลักของสถาบัน คือการพัฒนาบัณฑิตที่มีคุณภาพ ผลิตงานวิจัย สร้างองค์ความรู้ที่เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและนานาชาติ มีบทบาทสำคัญในการบริการวิชาการสู่การรับใช้สังคม และส่งเสริมอนุรักษ์ ฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม ประกอบกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ที่ตอบสนองต่อการเป็นมหาวิทยาลัยรับใช้สังคม ในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ให้ความสำคัญต่อการสร้างเสริมคุณภาพชีวิตของบุคลากร และสร้างองค์กรคุณภาพ มีมาตรฐานและมีธรรมาภิบาล ประกอบกับวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของผู้บริหาร ส่งผลให้เกิดความร่วมมือร่วมใจของบุคลากร ที่ได้รับนโยบายและนำลงสู่การปฏิบัติ ซึ่งได้ประสบความสำเร็จอย่างภาคภูมิใจ นอกจากบรรยากาศการเรียนการสอนในสถาบันแห่งนี้มิใช่การเรียนรู้เฉพาะในศาสตร์ของวิชาการพยาบาลเท่านั้น หากในแต่ทุกขณะจิต พวกเราตระหนักถึงความสำคัญของการหล่อหลอมให้บัณฑิตเป็นคนดี รักศักดิ์ศรีในวิชาชีพ มีอุดมการณ์เพื่อสังคม ด้วยตระหนักดีว่า ภารกิจในการพัฒนาคนนั้นเป็นภารกิจที่ทรงคุณค่า ภารกิจนี้ไม่สามารถสำเร็จได้เพียงการพัฒนาด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้น ดังนั้น นวัตกรรมที่เอื้อต่อการเรียนรู้จึงมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากนวัตกรรมที่ทางสถาบันการศึกษาได้จัดสรรมาแล้วนั้น ยังมีการผลักดันให้ผู้เรียนมีส่วนสำคัญในการทำผลงานวิจัยและนวัตกรรมทางการพยาบาล ที่ล้วนแต่มีคุณภาพ และมีคุณค่าต่อการพัฒนาการเรียนรู้ และการพัฒนาวิชาชีพ การพยาบาล ทั้งนี้พวกเราได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนส่งผลงานเข้าประกวดและเผยแพร่ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติ จนสามารถคว้ารางวัลระดับชาติมาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนั้นผู้เรียนยังมีโอกาสนำความรู้และประสบการณ์ ไปให้ความรู้แก่สังคม รวมกับคณาจารย์ทั้งในจังหวัดนครพนม และในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง นอกจากนี้ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้เปิดให้บริการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาเด็กเล็ก ที่บริการการดูแลเด็กที่มีอายุตั้งแต่ 2-4 ปี พวกเราเชื่อว่าการศึกษาต่อเนื่องเพื่อพัฒนาความเป็นมนุษย์ จะต้องสอนให้เด็กรู้จักคิดและกระทำสิ่งที่ก่อให้เกิดความพอดี แก่ส่วนรวมและตนเอง เน้นการดูแลช่วยเหลือตนเองของเด็ก ภายใต้การสอดแทรกให้เด็กเกิดทักษะสมองเพื่อจัดการชีวิตให้สำเร็จ ซึ่งจะเป็นพื้นฐานให้เด็กคิดเป็น ทำเป็น เรียนรู้เป็น แก้ปัญหาเป็น อยู่กับคนอื่นเป็น และมีความสุขเป็น ด้วยความสำคัญของการเป็นพี่น้องและความเป็นหนึ่งเดียวของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ในปีพุทธศักราช 2552 สมาคมศิษย์เก่าวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม จึงได้ก่อตั้งขึ้น เพื่อเป็นศูนย์กลางความเชื่อมโยงความเป็นพี่น้องพยาบาล ชาวฟ้าทองให้เป็นหนึ่งเดียวกัน วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มหาวิทยาลัยนครพนม ได้จัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่คำนึงถึงผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยการผสมผสานองค์ความรู้จากอาจารย์ เข้ากับวิวัฒนาการของเทคโนโลยีที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้ สื่อสารการเรียนรู้ที่หลากหลาย แหล่งเรียนรู้จากสถานการณ์จริง ทั้งในหอผู้ป่วยและในชุมชน เราเชื่อว่าบรรยากาศการเรียนรู้จะส่งผลให้ผู้เรียนมีความรู้ทางด้านทฤษฎี และมีความชำนาญในการปฏิบัติงาน สามารถออกไปดูแลสุขภาพของประชาชนในอนาคตได้ ผลงานเด่นของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ได้รับผลการประเมินการรับรองสถาบันการศึกษา จากสภาการพยาบาล 5 ปีการศึกษา และได้รับการขึ้นทะเบียน เผยแพร่หลักสูตรที่มีคุณภาพ มาตรฐาน ตามกรอบคุณวุฒิการศึกษา ระดับอุดมศึกษาแห่งชาติ ผลงานเด่นของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับหลักสูตร ปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2563 5 ปีย้อนหลัง อยู่ในระดับดีถึงดีมาก ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาระดับคณะ ปีการศึกษา 2561 ถึงปีการศึกษา 2563 3 ปีย้อนหลัง อยู่ในระดับดีมาก ร้อยละของนักศึกษาสอบผ่านใบอนุญาตประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ครั้งแรกเพิ่มขึ้นทุกปี ผลงานเด่นด้านการวิจัย ระหว่างปีพ.ศ. 2562 ถึงปีพ.ศ. 2565 อาจารย์มีผลงานวิจัย งานสร้างสรรค์และนวัตกรรมจำนวน 75 เรื่องดังนี้ ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการระดับนานาชาติจำนวน 10 เรื่อง ตีพิมพ์ในวารสารวิชาการที่ปรากฏในฐานข้อมูล TCI กลุ่มที่ 1 จำนวน 35 เรื่อง ตีพิมพ์ในวารสารทางวิชาการที่ปรากฏในฐานข้อมูล TCI กลุ่มที่ 2 จำนวน 28 เรื่อง ตีพิมพ์ในการประชุมวิชาการระดับชาติจำนวน 2 เรื่อง และยังได้รับทุนสนับสนุนวิจัยจากแหล่งทุนภายนอกในการพัฒนางานวิจัยอย่างต่อเนื่อง ผลงานเด่นด้านการบริการวิชาการ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม มีโครงการบริการวิชาการแก่สังคมแบบให้เปล่าอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วยโครงการสำคัญ 3 โครงการดังนี้ โครงการบริการวิชาการตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โครงการเพิ่มศักยภาพของชุมชนและสังคมในอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตอนกลางบน โครงการบูรณาการการบริการวิชาการกับการเรียนการสอน การวิจัยหรือทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม อีกทั้งยังมีในด้านของผลงานเด่นของนักศึกษาที่ได้รับรางวัลในระดับชาติที่เป็นเอกลักษณ์และความภาคภูมิใจของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครพนม นับจากวันแรกที่ก่อกำเนิด จวบจนปัจจุบัน สถาบันพยาบาลแห่งนี้มีหลากหลายเรื่องราวให้เล่าขาน เป็นตำนานของการสร้างบัณฑิตสีขาวเพื่อรับใช้สังคม ผ่านย่างก้าวแห่งวิวัฒนาการตามกาลเวลาที่เปลี่ยนไป แต่ส่วนหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง คือหัวใจอันมุ่งมั่นที่จะขัดเกลาและหล่อหลอมบัณฑิต ที่จะก้าวออกเป็นพยาบาลวิชาชีพที่รับใช้สังคมและประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้มั่นใจได้ว่า ไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้า ประชาชนที่เรารักจะได้รับการดูแลสุขภาพ ภายใต้มาตรฐานตามหลักวิชาชีพพยาบาล ด้วยหัวใจของความเป็นมนุษย์